สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำดอกไม้แบบที่สามกันนะคะ ให้เรานำไหมนะคะมาพันเป็นห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะใช้เข็มควักไหมขึ้นมาค่ะ ถักแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ถักโซ่อีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะถัก X นะคะ ตัวนี้เป็นวิธีการถัก X นะคะ เราจะถัก X ทั้งหมดเจ็ดครั้งค่ะ ต่อไปเราก็จะถักปิดแถวนะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ถัก X ในช่องโซ่นะคะ ช่องเดิมเนาะ หนึ่งครั้งนะคะ ปลายไหมเราก็เก็บด้วยนะคะ ต่อไปถัก X ในช่องถัดไปค่ะ แถวที่สองนะคะ เราจะถัก X ช่องละสองหลักนะคะ แถวที่สองเราถักเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่ปิดแถวนะคะ เราจะเอาไหมสีนะคะมาใส่นะคะ เราทำปมเสร็จแล้วเราก็ไหมขึ้นมาใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้เลยค่ะ ส่วนปลายไหมสีขาวก็ตัดได้เลยนะคะ อันนี้ครูฝนตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนไหมเสร็จแล้วนะคะ ให้ถักโซ่หกครั้งค่ะ เราถักโซ่หกครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พันหัวเข็มนะคะห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ แล้วก็ แทงลงไปในช่องที่เราถักโซ่นะคะ ส่วนปลายไหมเราก็เก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ ควักไหมขึ้นมาแล้วเราก็ลดทีละสองห่วงนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปลดสองห่วงอีกครั้งที่สองค่ะ ลดสองห่วงครั้งที่สามค่ะ ลดสองห่วงครั้งที่สี่ค่ะ ลดสองห่วงครั้งที่ห้าค่ะ แล้วก็ลดสองห่วงครั้งที่หกค่ะ หลักถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ พันห้าครั้งค่ะ แล้วก็ลดทีละสองห่วงเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เราจะแทงในช่องถัดไปนะคะ ช่องนี้เราจะทำสามหลักนะคะ ต่อไปนะคะเราจะแทงในช่องถัดไปนะคะ ต่อไปถักโซ่หกครั้งค่ะ เราก็แทงในหลักเดิมนะคะ หลักนี้นะคะ เราจะถัก C นะคะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ ลอดห่วงไปเลยค่ะ ถัก C เนาะแบบนี้ค่ะ นี่คือการปิดแล้วนะ ปิดกลีบที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็จะถัก X นะคะ ในช่องถัดไปนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กลีบที่หนึ่ง เราจะสังเกตว่า ช่องนี้จะมีสองหลักนะคะ รวมโซ่เนาะ ช่องกลางนะคะจะมีสามหลักนะคะ ส่วนตรงขอบนะคะก็จะมีสองหลักรวมกับโซ่ด้วยเนาะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็ถักโซ่ค่ะ กลีบที่สองก็ทำเหมือนกลีบที่หนึ่งเลยค่ะ ถักโซ่หกครั้งค่ะ